สวัสดีครับ พวกเราปั๊กสตูดิโอและหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Taker พลิกแผนปล้นระห่ำนรก โดยหนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของอาชญากรกลุ่มหนึ่งที่ได้ใช้เงินที่ได้มาจากการปล้นเพื่อทำการปรนเปรอชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุข และหลังจากที่ผ่านการปล้นมานานหลายปีโกสสมาชิกทีมปล้นเก่าที่เพิ่งออกมาจากคุกก็ได้รวมทีมทำการปล้นระห่ำขึ้นมาอีกครั้ง โดยมีทั้งตำรวจและศัตรูคอยตามล่าพวกเขาอยู่ตลอดเวลา และดูเหมือนว่าการปล้นครั้งนี้มันจะไม่ง่ายเอาซะเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังการสปอยกับปั๊กสตูดิโอได้เลยครับว่าเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร หนังเปิดเรื่องไว้ที่ตำรวจหนุ่ม2คน ซึ่งคนที่ขับรถเนี่ยเขาก็มีชื่อว่าเอ็ดดี้และอีกคนนึงเนี่ยเขาก็มีชื่อว่าเวล ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็เป็นคู่หูกันนะครับ และตอนนั้นพวกเขาก็ได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบซื้อขายโคเคนกันขึ้นในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งพวกพี่แกทั้งสองคนเนี่ยก็รีบขับรถไปที่นั่นทันที และหนังก็ตัดมาที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งชายทั้ง 4 คนนี้เนี่ยพวกเขาก็กำลังเตรียมตัวเข้ามาปล้นที่นี่กัน โดยชายผิวดำเนี่ยเขาก็มีชื่อว่ากอร์ดอน ส่วนชายที่ใส่สูทสีดำเนี่ยเขาก็มีชื่อว่าจอห์น และอีก 2 คนที่เหลือเนี่ยก็มีชื่อว่าเจคและเจสซี่นะครับ และในการปล้นธนาคารครั้งนี้ พวกเขาก็มีเวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้น และหนังก็ตัดมาที่ตำรวจหนุ่ม2คน หลังจากที่พวกเขามาถึงอพาร์ตเมนต์กันแล้ว พวกเขาก็ได้บุกเข้าไปในห้องนั้นทันที ซึ่งข้างในเนี่ยมันก็กำลังซื้อขายโคเคนกันอยู่นะครับ และพอพวกนั้นเห็นตำรวจ พวกมันก็รีบหนีกันทันที โดยเวลเนี่ยก็ได้ไปตามจับตัวชายคนเสื้อแดงไว้ได้ แต่ว่าเอ็ดดี้ของเราเนี่ยก็โดนพวกมันทำร้ายก่อนที่พวกมันจะหลบหนีกันไปได้ และหนังก็ตัดมาที่กอร์ดอนและพวกที่ได้เปลี่ยนชุดและเตรียมอาวุธครบมือ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ทำการใช้ระเบิด C4 ระเบิดลิฟต์และบุกเข้ามาปล้นในธนาคาร ก่อนจะสั่งให้ทุกคนในนั้นเนี่ยหมอบลงไปกับพื้น แต่ว่าตอนที่พวกเขากำลังโกยเงินกันอยู่นั้น มันก็มีพนักงานสาวคนหนึ่งกดสัญญาณเตือนภัยขึ้น ว่ามีการปล้นเกิดขึ้นที่นี่ ซึ่งทางด้านทีมปล้นเนี่ยก็ได้ให้พนักงานสาวคนนั้นโทรไปยังสำนักข่าวช่องหนึ่งแล้วบอกว่าที่ธนาคารแคลิฟอร์เนียกำลังมีการปล้นเกิดขึ้น พอเธอบอกเสร็จทีมปล้นก็ได้รีบตัดสายไป และก่อนที่พวกเขาจะทำการหลบหนีหนึ่งในทีมปล้นคนหนึ่งก็ได้ทำท่าตะเบสใส่กล้องวงจรปิดไป เพื่อท้าทายพวกตำรวจอีกด้วย และตอนนั้นพวกนักข่าวก็ขับฮอกันมาที่ธนาคารแห่งนี้ทันที โดยมีตำรวจคนหนึ่งกำลังโบกให้ฮอจอดลงบนดาดฟ้าของตึก แต่ว่าคนที่โบกเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในทีมปล้นที่มีชื่อว่า AJ นะครับ ก่อนที่เขาจะใช้ปืนจี้เอาฮอลำนั้นมา แล้วพาทุกคนในทีมปล้นหนีไปได้ หลังจากที่พวกเขาฮอลงจอดสำเร็จ พวกเขาก็ได้ระเบิดฮอทิ้ง แล้วทำการขับรถหนีกันต่อ และหนังก็ตัดมาที่โกสที่เคยอยู่ในทีมปล้นนี้มาก่อน ตอนนี้เขาก็ได้พ้นโทษและถูกปล่อยตัวออกมาจากคุก และหนังก็ตัดมาที่ด้านตำรวจที่นำทีมโดยเวลและเอ็ดดี้ก็ได้เข้ามาตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุทันที โดยเวลเนี่ยก็ได้ให้ลูกน้องไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือ และหาสิ่งที่จะสาวถึงโจรพวกนั้น และสักพักเอ็ดดี้ก็ได้เข้ามาบอกเวลว่าโจรพวกนั้นได้เงินไปถึง 2 ล้านเหรียญ ซึ่งพวกตำรวจเนี่ยก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุกันจนค่ำพอโจรพวกนี้ทำงานได้รวดเร็วและรอบคอบมาก เลยทำให้พวกเขาหาหลักฐานที่จะสาวไปถึงโจรพวกนั้นได้ยากมาก และหนังก็ตัดมาที่โกสที่ได้มาหาเซอร์เก้ที่ห้องพัก และบอกว่ามีคนในคุกส่งเข้ามาที่นี่ พอโกสเข้าไปในนั้น พวกของเซอร์เก้ก็เอาปืนมาจ่อที่หัวของเขา และเซอร์เก้ก็บอกให้โกสเอาบัตรมาให้เขาดูก่อน และระหว่างทำการหยิบบัตรโกสก็ได้ใช้ความเร็วในการควักปืนออกมา และเล็งไปที่เซอร์เก้ซึ่งมันก็ทำให้บักเซอร์เก้เนี่ยถึงกับตกใจนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่เซอร์เก้จะบอกให้โกสเนี่ยไปนั่งจิบไวน์คุยกับเขาดีๆ เลยทำให้โกสของเราเนี่ยยอมลดปืนลง ส่วนทางด้านทีมปล้น ตอนนี้พวกเขาก็ได้นำเงินที่ปล้นมาได้มาเช่าโรงแรมสุดหรูเพื่อเลี้ยงฉลองกัน ซึ่งเจก็ได้ให้เจสซี่น้องชายของเขาเนี่ยดูแลเงินทั้งหมด และทั้งคู่ก็มีแผนที่จะนำเงินนี้ไปปลูกบ้านให้กับพ่อของเขา หลังจากที่พ่อของเขาออกมาจากคุก และก็จะเอาเงินบางส่วนไปซื้อแหวนเพชรเพื่อมาเซอร์ไพรส์ลิลลี่แฟนสาวของเขา ส่วนจอห์นพ่อหนุ่มไฟแรงของเราเนี่ยเขาก็ได้จ้างสาวสวย2คนมาปรนเปรอเขา ส่วนทางด้านเอเจที่โสดอยู่เนี่ยเขาก็ได้นั่งเล่นเปียโนอย่างชิลพร้อมดูเจคและแฟนสวีทกัน ตัดมาที่ด้านของเวลและเอ็ดดี้พวกเขาก็ได้ไปดูกล้องวงจรปิดที่พวกโจรปล้นธนาคารกันในครั้งนี้ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ถึงกับหัวร้อนเลยนะครับเพราะว่ามีโจรคนหนึ่งทำท่าตะเบะใส่กล้องเพื่อท้าทายและหยามหน้าของตำรวจ แต่พอพวกเขาจะหาคนที่ระเบิดลิฟต์จากกล้องมันก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าวันนั้นมีคนใช้ลิฟต์เยอะมากและระบบกล้องวงจรปิดในธนาคารแห่งนี้เนี่ยก็ไม่สามารถเช็คได้ว่าเวลาลิฟต์เคลื่อนที่มันอยู่ที่ชั้นไหนทำให้เวลของเราเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับก่อนที่เขาจะทำการทะเลาะกับพนักงานรักษาความปลอดภัยของธนาคารไป แต่เวลที่มานั่งดูกล้องต่อเนี่ยเขาก็คิดได้ว่าโจรพวกนี้ต้องรู้ระบบภายในตึกนี้ดีแน่ๆพวกเขาถึงสามารถทำได้ขนาดนี้ และหนังก็ตัดมาที่ด้านของทีมปล้นพวกเขาก็มาร่วมทานอาหารกัน และคิดแผนการฟอกเงินที่พวกเขาปล้นมาได้ และดูเหมือนว่า AJ เนี่ยจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้นะครับจากนั้นเขาก็ได้เอาบัตรผ่านมาแจกเพื่อนร่วมทีมทุกคนเผื่อว่าจะมีใครอยากเดินทางไปฟอกเงินกับเขาพอคุยเสร็จจอห์นก็ขับรถกลับมาที่บ้าน แต่พอมาถึงเขาก็พบกับโกดที่ยืนจิบเหล้ารอเขาอยู่ในบ้าน จอห์นเลยถามโกดไปว่าเข้ามาได้ยังไง ก่อนจะบอกไปอีกว่านี่มันผิดกฎการปล้นของพวกเขาเพราะถ้าเกิดใครที่เข้าคุกไปแล้วต้องห้ามติดต่อกับคนที่เหลืออยู่ แต่โกดมันก็ได้บอกไปว่าที่เขามานะเพราะเขาคิดถึงเพื่อน และเรื่องที่ยังไม่จบของเรา ซึ่งจอห์นเขาก็บอกโกดไปนะครับว่าเงินของโกดเนี่ยอยู่ในธนาคาร และกอร์ดอนก็เป็นคนเก็บไว้ และโกดก็ได้ถามไปว่าแล้วลิลลี่แฟนของเขาล่ะ จอห์นก็บอกไปนะครับว่าเธอเนี่ยไปคบกับเจคแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้โกดเนี่ยถึงกับนิ่งไปสักพักก่อนจะบอกว่าเขายินดีด้วยนะ จากนั้นโกดมันก็ได้บอกว่าเขามีงานมานำเสนอให้จอห์นทำแต่จอห์นก็ดูไม่เชื่อนะครับโกดเลยบอกจอห์นไปว่าก่อนที่เขาจะทำอะไรเขาทำการบ้านก่อนเสมอ จากนั้นโกดก็เริ่มเล่าเรื่องเมื่อปี 64 ที่เขาโดนทิ้ง และถูกตำรวจจับที่บันไดหนีไฟให้จอห์นฟัง ว่าถึงแม้เขาจะโดนสอบสวนหนักแค่ไหน เขาก็ไม่เคยซักทอดถึงคนอื่นเลย เพราะว่าเขาไม่อยากทรยศเพื่อน แถมเขายังเป็นคนก่อตั้งทีมปล้นนี้ขึ้นมา และยังชวนจอห์นที่เป็นโจรกระจอกเข้ามาร่วมทีมอีกด้วย ซึ่งจอห์นที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกโกดไปว่าเดี๋ยวเขาจะไปพูดกับเพื่อนให้ และจะมาให้คำตอบโกดในวันพรุ่งนี้ และหนังก็ตัดมาที่กอร์ดอนที่ได้มาเยี่ยมพี่สาวของเขาที่สถานบำบัดยาเสพติดแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอก็ติดยานะครับ เธอเลยต้องมาอยู่ที่นี่ ซึ่งพี่สาวของกอร์ดอนเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเลิกยาได้แน่ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายของเธอไม่ต้องการมันอีกแล้ว และก่อนที่กอร์ดอนจะมาที่นี่เนี่ยพี่สาวของเขาก็ได้เขียนจดหมายไปหากอร์ดอนว่าเธออยากไปเที่ยวที่สวยๆอย่างทะเล ซึ่งกอร์ดอนก็ให้สัญญากับพี่สาวของเขาไปนะครับว่าถ้าเธอออกมาจากที่นี่ได้เมื่อไหร่เขาจะพาเธอไปทันที ต่อมาทีมปล้นก็ได้นัดฉลองกันที่โรงแรมสุดหรูแห่งหนึ่ง ซึ่งจอห์นก็ได้เล่าเรื่องที่โกดมาหาเขาที่บ้าน ว่าโกดเนี่ยมีงานมาเสนอให้พวกเราทำแต่ทุกคนก็ขำกันนะครับเพราะว่าโกดเนี่ยเพิ่งออกมาจากคุกยังไม่ถึงวัน แต่เขากลับอยากทำงานซะงั้น จากนั้นทุกคนก็เริ่มถกเถียงกันเรื่องของโกดว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะวางแผนมาหักหลังพวกเราก็ได้ แต่ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น แฟนของเจคก็เดินเข้ามาพร้อมขวดแชมเปญและบอกว่ามีสาวส่งมาให้จอห์นแต่ว่าจู่ๆโกดก็โผล่เข้ามานะครับและมาอวยพรให้ลิลลี่กับเจคโชคดี จากนั้นโกดก็ได้เดินไปทักทายเพื่อนเก่าของเขา แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครยินดีที่โกดกลับมานะครับกอร์ดอนเขาก็เลยถามโกดไปตรงๆว่าที่โกดมาที่นี่ต้องการอะไร ซึ่งโกดมันก็ตอบไปแบบสั้นๆนะครับว่าพวกเรามาปล้นกันเหมือนในหนังอิตาเลียนจ็อบไหมพูดจบทั้งหมดก็ไปคุยแผนการปล้นกัน โดยโกดก็ได้บอกว่าเขาต้องการปล้นรถขนเงิน ที่ในนั้นมีเงินสดอยู่ประมาณ 30-50 ล้านเหรียญและเราจะเริ่มปล้นกันในวันอังคารหน้า ซึ่งคนที่ฟังอยู่เนี่ยก็คิดว่าโกดพูดเล่นนะครับเนื่องจากว่าการปล้นมันต้องใช้เวลาในการวางแผนพอสมควร AJ เลยถามโกดไปว่านายมีเส้นทางของรถขนเงินแล้วหรอ แต่โกดมันก็ตอบมาแบบยิ้มๆนะครับว่าเขามีแล้วพร้อมยื่นมันให้กอร์ดอนดู และกอร์ดอนก็เลยถามโกดไปว่านายได้มันมาได้ยังไง โกดเขาก็บอกไปนะครับว่าเขาได้มาจากมาเฟียรัสเซียคนหนึ่งเพราะว่าเขาช่วยชีวิตพวกนั้นไว้ตอนอยู่ในคุก และมาเฟียคนนั้นก็มีพวกคอยติดต่อกับพวกขนเงินอยู่แล้ว แต่คนอื่นก็เหมือนจะไม่เชื่อใจโกดสักเท่าไหร่นะครับ AJ เลยพูดขึ้นมาว่าเขาจะเชื่อโกดได้ยังไง แต่โกดก็บอกไปนะครับว่าเขาเพิ่งออกมาและจะรีบเข้าไปทำไม และอีกอย่างเขาก็ไม่หักหลังเพื่อนหรอกพูดจบโกดก็เดินออกไป พอโกดออกไปแล้ว AJ ก็ขอดูเส้นทางของรถขนเงิน แต่เจคเขาก็ไม่เห็นด้วยกับแผนนี้สุดๆนะครับเพราะว่ามันมีเวลาในการเตรียมการเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น แต่พอ AJ ดูเส้นทางเสร็จเขาก็พูดขึ้นมาว่า ถึงจะมีเวลาน้อยเราก็หาทางได้อยู่ดี ถึงแม้มันจะเสี่ยงมากแต่ก็คุ้มพูดจบพวกเขาก็ตัดสินใจร่วมแผนในการปล้นครั้งนี้กันนะครับและหนังก็ตัดมาที่สถานีตำรวจเอ็ดดี้ก็ได้โทรไปหาเวล และบอกว่าเขาได้เบาะแสมาว่าระเบิด C4 ที่ใช้ระเบิดลิฟต์นั้น น่าจะถูกขโมยมาจากเหมืองในเนวาดาเมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้ว และข้อมูลเงินที่มีตำหนินั้น ทางธนาคารก็กำลังส่งแฟกซ์มาให้ และหนังก็ตัดมาที่ทีมปล้น ตอนนี้ AJ พ่อหนุ่มนักวางแผนเนี่ยก็กำลังวางแผนปล้นรถขนเงินอยู่ และเขาก็ได้บอกว่าจุดที่เหมาะสมในการปล้นที่สุดคืออุโมงค์กลับรถ และพวกเขาจะใช้ระเบิด C4 ในการปล้นครั้งนี้ ต่อมาเมื่อคุยแผนกันเสร็จ พวกเขาก็ลงมาสำรวจพื้นที่และเส้นทางที่พวกเขาจะทำการปล้นกัน โดยโกดและกอร์ดอนเนี่ยก็ได้ไปซุ่มดูรถขนเงิน ว่ามีพนักงานกี่คน พนักงานมีอาวุธไหม แล้วกระจกรถเป็นกระจกกันกระสุนหรือเปล่า ส่วนเจคและเอเจเนี่ยก็ได้เข้ามาสำรวจพื้นที่ในอุโมงค์เพื่อหาจุดติดตั้งระเบิด และหนังก็ตัดมาที่เอ็ดดี้และเวลที่ได้ไปซุ่มดูฟันโก้ที่กำลังซื้อขายยากันอยู่ และพอฟันโก้กำลังจะขึ้นรถเอ็ดดี้และเวลก็ได้เข้าไปคุมตัวฟันโก้ทันที และถามฟันโก้ไปว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับการขโมยระเบิด C4 ที่เนวาดาไหม แต่ฟานโก้ก็ปฏิเสธไปนะครับว่าเขาไม่รู้เรื่อง แต่เวลก็ได้ขู่ฟานโก้ไปว่า ถ้าเกิดนายโดนจับในครั้งนี้นายจะต้องนอนคุกไปอีก 10 ปี พูดจบเวลก็ได้เจาะยางรถของฟานโก้และบอกว่าเขาจะเรียกรถลากมาลากให้ ก่อนที่เวลเนี่ยจะขู่คนรถของฟานโก้อีกด้วยเลยทำให้ฟานโก้เนี่ยมันยอมปริปากบอกนะครับว่าทีมปล้นกำลังวางแผนทำอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องใหญ่กันอยู่ และจะมีการใช้ระเบิด C4 ในงานนี้อีกด้วย และหนังก็ตัดมาที่ AJ ที่มาขอซื้อระเบิด C4 กับพอลลี่พ่อค้าอาวุธ และพอ AJ ไปถึงลูกน้องของพอลลี่ก็ได้ตรวจรถและค้นตัวของ AJ ว่าเขามีอะไรผิดปกติไหม แต่พอ AJ จ่ายเงินไปแล้วพอลลี่มันก็ไม่ให้ของนะครับและลูกน้องของพอลลี่เนี่ยก็หยิบอาวุธจะมาฟาด AJ จนเกิดการต่อสู้กันขึ้น สักพักโกดและจอนก็ได้เข้ามาและขู่เอาระเบิดกับพอลลี่ วันต่อมาทางด้านเวลและเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้นำทีมออกไปตามหาคนที่ใช้ระเบิด C4 เพราะว่ามันมีไม่กี่คนเท่านั้นที่ใช้ ซึ่งพวกเขาก็ได้บุกเข้าไปในห้องพักของมาเฟียรัสเซียคนหนึ่งที่ได้ข้อมูลมาจากฟานโก ซึ่งพวกเขาก็ได้ยิงปะทะกันกับมาเฟียรัสเซียอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งพวกมันวิ่งหลบหนีไป เวลเลยรีบตามไปทันที แต่ก็พบว่ามาเฟียคนนั้นเนี่ยมันได้หายไปแล้วนะครับ เวลจึงพยายามหาที่ซ่อนของมาเฟียคนนั้นสักพักเอ็ดดี้ที่วิ่งตามเข้ามาเนี่ยก็ได้รัวกระสุนไปใส่มาเฟียคนนั้นทันที เพราะว่ามาเฟียคนนั้นมันกำลังวิ่งออกมายิงเวล แต่ก็โชคดีนะครับที่เอ็ดดี้ช่วยไว้ได้ทัน ต่อมาเวลและเอ็ดดี้ก็ได้กลับมาที่สำนักงาน ซึ่งเอ็ดดี้ก็ได้บอกไปว่าพวกมาเฟียสองคนนั้นไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีการปล้นธนาคารในครั้งนี้ เพราะว่าพวกเขากำลังทำเรื่องขอสัญชาติกันอยู่ และหนังก็ตัดมาที่ทีมปล้น เจก็ได้เข้าไปขุดเจาะอุโมงค์เพื่อทำการติดตั้งระเบิด และเขาก็ยังทำการเจาะเข้าระบบสัญญาณไฟจราจรอีกด้วย ส่วนทางด้านของกอร์ดอนและเอเจ ก็กำลังคุยถึงแผนการต่อไปที่พวกเขาต้องทำและตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่ 3 วันเท่านั้น ขณะที่ทั้งคู่คุยกันพี่สาวของกอร์ดอนที่เพิ่งออกมาจากสถานบำบัดก็ได้มาหากอร์ดอนที่นี่ และเธอก็อยากกลับมาอยู่บ้านแล้ว แต่กอร์ดอนก็บอกให้พี่สาวของเขาเนี่ยรอไปก่อน1อาทิตย์เพราะเขากำลังยุ่งอยู่พร้อมบอกให้พี่สาวของเขาเนี่ยไปพักที่โรงแรมก่อนเพราะว่าที่นี่มันไม่ค่อยสะดวก และหนังก็ตัดมาที่เวลที่เขาได้เก็บรูปถ่ายและพวกเอกสารต่างๆของพวกรัสเซียกลับมาด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เขาได้ข้อมูลของคนคนหนึ่งมา ที่มีชื่อว่าริเวอร์ดิลอนเต้วันต่อมาเวลก็ได้มาหาเอ็ดดี้ที่บ้าน และบอกเอ็ดดี้ไปว่าเขาเจอสายรัดข้อมือของริเวอร์ดิลอนเต้ที่เคยติดคุกเมื่อ 5 ปีที่แล้วในคดีปล้นเพชรและสายรัดข้อมืออันนี้มันก็ตกอยู่ในที่พักของพวกรัสเซียคนนั้น เวลก็เลยสันนิษฐานว่าริเวอร์เนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีการปล้นธนาคารในครั้งนี้เพราะวันพ้นโทษของริเวอร์มันดันไปตรงกับวันปล้นเพชรพอดีอีกด้วยพูดจบเวลก็เดินออกไป ต่อมาเวลก็ได้มารับลูกสาวของเขาเพื่อพาเธอไปเที่ยวในวันหยุด แต่ระหว่างที่เขาขับรถก็มีสายเข้ามาบอกเกี่ยวกับเรื่องของริเวอร์ เวลเลยรีบขับรถไปหาเจ้าหน้าที่คนนั้นที่เรือนจำทันที พอไปถึงเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ได้บอกว่าตอนที่อยู่ในคุกริเวอร์เขาก็ดูมีความประพฤติดี และพอเขาพ้นโทษออกมาเขาก็ได้ไปพักอยู่แถวสลัมลองบีชและตอนนั้นริเวอร์เขาก็ได้มารายงานตัวพอดีนะครับซึ่งริเวอร์เนี่ยเขาก็คือโกสนั่นเองนะครับเจ้าหน้าที่เลยถามเวลไปว่าให้กักตัวริเวอร์ไหมแต่เวลก็บอกว่าไม่ต้องพูดจบเวลก็ตามโกสไป ซึ่งโกสเขาก็ได้ไปหากอร์ดอนและเจสซี่ที่ยืนซื้อฮอทดอกอยู่ข้างถนน ซึ่งโกสเนี่ยก็ได้ยื่นอะไรบางอย่างให้กอร์ดอนไปพร้อมบอกว่าเขาเตรียมอุปกรณ์และทีมขนเงินไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนั้นเวลก็ได้จับตาดูพวกเขาอยู่ด้วยนะครับพอพวกเขาแยกย้ายกันเจสซี่ก็ทำท่าตะเบให้เพื่อนก่อนเดินไปขึ้นรถ ส่วนเวลที่เห็นท่านี้เนี่ยเขาก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าหนึ่งในโจรที่ปล้นธนาคารในตอนนั้นได้ทำท่านี้ใส่กล้องวงจรปิด พอเห็นอย่างนั้นเวลก็เลยซิ่งรถตามโจรพวกนั้นไปทันที สักพักทีมปล้นที่รู้ว่ามีคนพยายามขับรถตามเข้ามาอยู่เนี่ยกอร์ดอนก็เลยขับรถเข้าไปในซอย แต่ว่ารถคันนั้นก็ยังขับตามพวกเขาไม่เลิก จอห์นเลยบอกให้กอร์ดอนหยุดรถและพวกเขาก็ควักปืนออกมา แต่ทางด้านของเวลเนี่ยเขาก็ได้ขับผ่านไปเฉยๆนะครับทีมปล้นเลยไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าในรถนั้นมีเด็กอยู่อีกด้วย จากนั้นเวลก็ได้ขับรถมาที่สถานีตำรวจ และก็มาบอกกับเอ็ดดี้ว่าเขาเจอพวกปล้นธนาคารแล้ว ก่อนที่เขาเนี่ยจะเล่ารายละเอียดให้เอ็ดดี้ฟัง แต่ว่าเอ็ดดี้เขาก็ยังไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเวลเนี่ยแค่คาดการณ์เท่านั้น และยังไม่มีหลักฐานอะไรที่ชี้ตัวคนร้ายพวกนี้ได้ และหนังก็ตัดมาที่กอร์ดอน ตอนนี้เขาก็ได้รู้ว่าพี่สาวของเขาเนี่ยได้ขโมยเงินของเขาไปทั้งหมดก่อนที่จะหนีออกไปจากโรงแรม จอห์นที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เลยบอกให้กอร์ดอนออกไปตามหาเธอแล้วเอาเงินคืนมา และบอกไปอีกว่าเดี๋ยวแผนที่เหลือเขาจะทำต่อเอง วันต่อมาทีมปล้นก็ได้มาติดตั้งระเบิด C4 ตามแผนที่ได้วางไว้ พอทำงานกันเสร็จจอห์นก็ได้ไปหากอร์ดอนที่บ้าน และถามว่าหาพี่สาวของเขาเจอหรือยัง กอร์ดอนก็เลยตอบไปว่ายัง และกอร์ดอนก็ยังได้บอกไปอีกว่า ถ้าเกิดพรุ่งนี้มีอะไรผิดพลาด เราจะปล่อยโกสไว้ไม่ได้ เพราะเรื่องเมื่อปี 04 ยังไม่จบ และขณะที่ทั้งคู่คุยกันโกสก็ได้โผล่เข้ามา ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็เลยทักทายโกสไปตามปกตินะครับ ก่อนที่พวกเขาจะพูดคุยเรื่อยเปื่อยกันไป และพอตอนดึกขณะที่กอร์ดอนกำลังหลับอยู่ ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ซึ่งตำรวจก็เป็นคนโทรมานะครับ เพราะว่าพี่สาวของเขาถูกจับ กอร์ดอนเลยต้องไปประกันตัวพี่สาวของเขาออกมา จากนั้นเวลและเอ็ดดี้ก็ได้รับแจ้งว่าเจอคนใช้เงินที่มีตำหนิจากการปล้นธนาคาร แถมชายคนนี้เนี่ยยังเคยถูกจับคดีขายของผิดกฎหมายอีกด้วย แต่พอพวกเขามาถึงก็พบว่าชายคนนั้นเนี่ยกำลังเมายาอยู่ เวลเลยขอเจ้าหน้าที่เข้าไปคุยกับชายคนนั้น แต่พอเวลเข้าไปเขาก็ไปซ้อมชายคนนั้น และถามชายคนนั้นไปว่าเอาเงินที่มีตำหนิพวกนี้มาจากไหน ซึ่งชายคนนั้นก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ยเอามาจากพี่สาวของกอร์ดอน พอได้ข้อมูลแล้วเวลก็ได้ไปหานาโอมิพี่สาวของกอร์ดอนทันที แต่ก็ไม่ทันนะครับเพราะว่ากอร์ดอนเนี่ยได้มาประกันตัวเธอออกไปแล้ว ซึ่งนั่นมันก็ยิ่งทำให้เวลมั่นใจนะครับว่าพวกที่เขาเจอตอนกลางวันเนี่ยเป็นพวกที่มาปล้นธนาคารแน่นอน แต่เอ็ดดี้มันก็เตือนเวลเหมือนเดิมนะครับว่าเรายังไม่มีหลักฐานชัดเจน พอวันปล้นมาถึงทีมปล้นก็ได้มารวมตัวกัน ส่วนทางด้านเวลและเอ็ดดี้เนี่ยพวกเขาก็มาดูคนที่ขึ้นลิฟต์ในวันปล้นเพื่อดูว่ามีกอร์ดอนอยู่ในลิฟต์ไหมเพราะเขาจะได้ไปจับตัวคนร้ายได้สักที และสักพักแม็กก็ได้มาตามตัวเวลไปพบกับคาเวอร์หัวหน้าของพวกเขา พอไปถึงคาเวอร์ก็ได้เปิดวิดีโอวันที่เวลและเอ็ดดี้ไปจับกลุ่มพวกมาเฟียรัสเซียให้เวลดู ซึ่งเวลเขาก็พบว่าเอ็ดดี้เนี่ยมันขโมยเงินของพวกมาเฟียรัสเซียมานะครับแล้วก็ปล่อยให้พวกนั้นหนีไปได้ ซึ่งเวลเนี่ยเขาก็ไม่อยากเชื่อเท่าไหร่นะครับว่าเอ็ดดี้จะทำแบบนั้นคาเวอร์เลยบอกว่าเขาจะตั้งข้อหาและจัดการกับเอ็ดดี้แต่เวลก็บอกนะครับว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้เอง ต่อมาเวลก็กลับมาทำงานต่อ ซึ่งตอนนั้นเอ็ดดี้ก็ได้เรียกเวลมาดูที่จอคอมเพราะว่าเขาหาชื่อของกอร์ดอนเจอแล้ว และกอร์ดอนก็ใช้ลิฟต์ในวันที่ธนาคารถูกปล้นอีกด้วยพูดจบทั้งคู่ก็ออกไปตามล่าตัวกอร์ดอนทันที ส่วนทางด้านทีมปล้น ตอนนี้พวกเขาก็ standby เตรียมปล้นรถขนเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเจคเนี่ยเขาก็ได้ทำการตัดสัญญาณไฟจราจรที่เขาได้แอบแฮกไว้ ส่วนโกสเนี่ยก็ปลอมตัวมาเป็นตำรวจจราจร คอยทำหน้าที่โบกรถเพราะว่าสัญญาณไฟจราจรเสีย ส่วนจอนเนี่ยก็ได้ไปดูลาดเลาที่อยู่บนตึกตึกหนึ่ง และถ้าเกิดจอนเห็นว่าโกสตุกติก จอนก็จะทำการยิงเขาทิ้งทันที ส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็รออยู่ใต้อุโมงค์เพื่อรอสัญญาณกดระเบิด และหนังก็ตัดมาที่เวลและเอ็ดดี้ที่กำลังขึ้นรถไปตามล่าตัวกอร์ดอน ซึ่งเวลก็ถามเอ็ดดี้ไปเรื่องที่เขาขโมยเงิน และปล่อยให้พวกมาเฟียรัสเซียหนีไปได้ ซึ่งเอ็ดดี้เขาก็บอกนะครับว่าที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าแฟนสาวของเขาตกงาน แถมพวกเขาเนี่ยก็ยังมีหนี้สินท่วมหัวอีกด้วย เขาเลยต้องทำแบบนั้น ซึ่งเวลเขาก็เข้าใจนะครับ และหนังก็ตัดมาที่ทีมปล้น ตอนนี้พวกเขาก็เริ่มใจคอไม่ดี เพราะว่ารถขนเงินยังไม่มาตามเวลาที่กำหนดไว้ พวกเขาเลยเตรียมอาวุธขึ้นมารอ เผื่อว่ามีเหตุการณ์อะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น และโกที่เป็นคนบอกเส้นทางของรถขนเงินเนี่ยก็ได้บอกว่าให้รอก่อน ซึ่งมันก็ทำให้คนในทีมเนี่ยเริ่มโมโหขึ้นมานะครับ ส่วนจอนเนี่ยก็เตรียมลั่นไกใส่หัวของโกสแล้วเช่นกัน แต่ก็โชคดีนะครับที่รถขนเงินมาพอดีเลยทำให้บักโกสรอดไปได้ พอโกสบังคับให้รถขนเงินไปยังจุดที่พวกเขาติดตั้งระเบิดไว้เรียบร้อย พวกเขาก็กดระเบิดทันที แต่ว่ามันก็ผิดแผนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันมีรถมาขวางรถขนเงินเอาไว้ทำให้รถขนเงินเนี่ยไม่ร่วงลงมาที่ด้านล่างของอุโมงค์ตามที่พวกเขาได้วางแผนกันไว้ เลยทำให้คนในทีมปล้นเนี่ยเริ่มคิดกันแล้วนะครับว่าพวกเขาจะหนีหรือปล้นกันต่อดี แต่โกสก็ได้บอกว่าให้คนที่อยู่ในอุโมงค์เนี่ยยิงใส่เจ้าหน้าที่ขนเงินเพื่อถ่วงเวลาไว้ก่อน ส่วนจอนก็ได้วิ่งเข้ามาชกคนขับรถขนเงิน และขับรถดันรถขนเงินที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยให้ตกลงไปในอุโมงค์แต่ว่าทางด้านของจอนเนี่ยเขาก็โดนเจ้าหน้าที่ขนเงินเนี่ยรัวกระสุนใส่รอบคันนะครับ จอนที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ เขาเลยขับรถลงอุโมงค์มาอีกคัน โดยมีคนในอุโมงค์เนี่ยยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ไว้ให้ พอรถของจอนพุ่งลงมาแล้ว พวกเขาก็ทำการโกยเงินออกจากรถและรีบหลบหนีกันไปทันที และหนังก็ตัดมาที่เวลและเอ็ดดี้ที่กำลังตามหาตัวกอร์ดอนอยู่ ซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุปล้นรถขนเงินขึ้น พวกเขาเนี่ยก็เลยรีบไปที่จุดเกิดเหตุทันที แต่พอพวกเขาไปถึงก็พบว่าโจรพวกนั้นเนี่ยมันหนีไปได้แล้วนะครับและตำรวจแถวนั้นก็ได้รายงานว่าโจรพวกนั้นใช้ระเบิด C4 ก่อเหตุขึ้นและก็ได้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไป2คนและโจรพวกนั้นเนี่ยก็ได้หนีกันไปทางท่อระบายน้ำซึ่งเวลก็เลยพูดขึ้นมาว่ามันมีแผนผังท่อระบายน้ำเต็มไปหมดที่ห้องของพวกมาเฟียรัสเซียและมันก็ยังมีแผนที่รถไฟใต้ดินอีกด้วยพูดจบเวลและเอ็ดดี้ก็มุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้ที่สุดทันทีพอพวกเขาคิดว่าโจรพวกนั้นน่าจะออกจากท่อระบายน้ำไปที่นั่นแต่พอพวกเขาไปถึงพวกเขาก็พบกับเจสซี่กำลังแบกกระเป๋าใบใหญ่และกินไอติมอยู่ซึ่งเจสซี่ที่เห็นเวลเนี่ยเขาก็รีบวิ่งหนีไปก่อนที่จะเอากระเป๋าใส่เงินซ่อนไว้ในพุ่มไม้แล้ววิ่งหนีต่อและสักพักเจสซี่ก็โดนตำรวจล้อมไว้ได้แต่เขาก็กระโดดลงมาจากบันไดแล้ววิ่งหนีต่อเข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่งก่อนที่จะวิ่งเข้าไปในห้องครัวและก็ใช้ปืนขู่ให้ทุกคนในนั้นออกไปก่อนที่เขาจะหาที่ซ่อนตัวในนั้นส่วนเอ็ดดี้ที่เห็นว่าคนในครัววิ่งแตกตื่นกันออกมาเขาก็เลยรีบวิ่งตามเข้าไปดูทันทีและสักพักก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นมาจากห้องครัวเวลที่ได้ยินเนี่ยก็เลยรีบวิ่งตามเสียงปืนนั้นไปแต่พอไปถึงเขาก็พบว่าเอ็ดดี้เนี่ยโดนยิงและกำลังนอนพะงาบพะงาบอยู่นะครับเวลเลยรีบเรียกหน่วยพยาบาลให้มารับตัวเอ็ดดี้ทันทีแต่มันก็ไม่น่าจะทันนะครับเอ็ดดี้เนี่ยเขาก็เลยสั่งเสียกับเวลไปว่าช่วยดูแลภรรยาและลูกแทนเขาด้วยจากนั้นเอ็ดดี้ก็ได้แน่นิ่งไปส่วนทางด้านของเจสซี่เขาก็ได้กระโดดจากชั้นบนของโรงแรมลงมาที่ลานจอดรถแล้วก็ทำการวิ่งหนีต่อไปส่วนทางด้านของโกสตอนนี้เขาก็ได้มาที่จุดนัดพบและรับโทรศัพท์จากหัวหน้ามาเฟียรัสเซียคนหนึ่งซึ่งหัวหน้ามาเฟียรัสเซียคนนั้นเนี่ยเขาก็โกรธมากนะครับที่โกสเอาเส้นทางของรถขนเงินที่เขาให้ไปร่วมมือกับคนอื่นแถมลูกน้องของเขาเนี่ยก็ยังโดนฆ่าตายทั้งหมดอีกด้วยเขาก็เลยบอกไปว่าเขาจะตามฆ่าโกสแต่โกสมันก็ได้สวนไปว่าแกจะฆ่าฉันได้ไงเพราะถ้าเกิดฉันตายนายจะไม่ได้เงินอีกครึ่งจากนั้นโกสก็ได้นัดให้พวกมาเฟียรัสเซียเนี่ยไปเจอกันที่โรงแรมรูทเวลก่อนจะบอกไปว่าเดี๋ยวเขาจะเกลี้ยกล่อมให้ทีมปล้นของเขาเนี่ยแบ่งเงินให้ครึ่งหนึ่งและหนังก็ตัดมาที่เวลที่กำลังเสียใจที่เอ็ดดี้จากไปและสักพักคาเวอร์ก็ได้เข้ามาแสดงความเสียใจกับเวลที่เอ็ดดี้จากไปและคาเวอร์ก็ได้บอกเวลไปว่าเอ็ดดี้ตายในหน้าที่และเขาจะได้รับสิทธิ์ต่างๆที่เขาควรจะได้รับและหนังก็ตัดมาที่โรงแรมรูทเวลตอนนี้ทีมปล้นก็ได้มารวมตัวกันที่นี่เกือบครบแล้วนะครับและเหลือเพียงแค่เจสซี่เท่านั้นส่วนเจคที่เป็นพี่ชายเนี่ยเขาก็เริ่มกังวลแล้วนะครับที่พาน้องชายมาร่วมงานนี้ด้วยส่วนทางด้านกอร์ดอนเนี่ยก็ได้คืนเงินที่ปล้นมาเมื่อปี04คืนไปให้กับโกสและก็ทำการแบ่งเงินที่ปล้นมาได้ในวันนี้ส่วนหนึ่งให้กับพวกรัสเซียไปแต่ว่าตอนนั้นจู่ๆก็ได้มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นและด้วยสัญชาตญาณพวกเขาก็ลุกขึ้นและหยิบอาวุธครบมือเดินไปที่ประตูนั่นทันทีแต่พอเปิดประตูออกมาเนี่ยก็พบว่าเป็นเจสซี่นะครับซึ่งเจสซี่เขาก็ได้บอกไปว่าเขาวิ่งหนีตำรวจมาและเขาก็ได้ฆ่าตำรวจตายไปคนหนึ่งส่วนเงินที่อยู่กับเขาเนี่ยเขาก็ได้ซ่อนมันไว้แล้วพอทุกคนที่รู้แบบนั้นเนี่ยก็เริ่มอยู่ไม่สุขแล้วนะครับพอนอกจากเงินจะไม่ได้แล้วเจสซี่มันก็ยังฆ่าตำรวจตายไปอีกด้วยพอถ้าเกิดพวกเขาโดนจับได้เนี่ยพวกเขาจะต้องโดนโทษหนักแน่ๆส่วนกอร์ดอนที่เริ่มสติแตกเนี่ยก็เลยจะวิ่งเข้าไปต่อยเจสซี่ทันทีแต่เจก็ห้ามไว้นะครับและตอนนี้มันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่โอเคกับสิ่งที่เจสซี่ทำต่อมาพวกมาเฟียรัสเซียก็ได้มาหาโกสที่โรงแรมรูทเวลตามนัดซึ่งโกสมันก็ได้บอกไปนะครับว่าเขารออยู่ที่ห้อง116ซึ่งโกสมันก็ทำทีเปิดฝักบัวเหมือนอาบน้ำอยู่ส่วนกอร์ดอนและคนอื่นๆเนี่ยก็ได้มารวมตัวกันเพื่อจะหนีแต่พอตอนกอร์ดอนบอกให้คนไปตามโกสมาโกสมันก็หนีไปแล้วนะครับพวกเขาเลยรู้ตัวแล้วว่าโกสมันต้องวางแผนอะไรไว้แน่ๆสักพักก็มีกระสุนยิงทะลุประตูมาโดนเอเจ ซึ่งคนที่ยิงเนี่ยก็คือพวกรัสเซียนะครับที่กำลังโกรธเพราะโดนโกสหักหลัง และทีมปล้นของกอร์ดอนเนี่ยก็ได้ยิงปะทะกับพวกมันอยู่พักใหญ่ก่อนที่พวกเขาจะหนีหลบไปอยู่อีกห้องหนึ่งแต่ว่า AJ ที่โดนยิงบาดเจ็บเนี่ยเขาก็หนีไปกับเพื่อนไม่ได้นะครับเขาเลยตัดสินใจกระโดดรัวกระสุนใส่พวกมาเฟียรัสเซียพวกนั้นไปแต่สุดท้าย AJ ของเราเนี่ยก็โดนพวกมันลุมยิงจนแน่นิ่งไปนะครับส่วนคนที่เหลือเนี่ยตอนนี้พวกเขาก็โดนพวกมาเฟียตามมายิงต่อจนทั้งสองฝ่ายเนี่ยปะทะกันอยู่นานเจคเลยทำการปีนหน้าต่างอ้อมไปทางด้านหลังของพวกมันและจัดการกับพวกมันลงไปทั้งหมดได้พอเหตุการณ์สงบลงพวกเขาก็ได้มานั่งร้องไห้ข้างศพของ AJ แต่ว่าตอนนั้นกอร์ดอนก็ได้พูดขึ้นมาว่าตอนนี้พวกเราต้องหนีแล้วพูดจบพวกเขาก็รีบวิ่งหนีออกไปทางบันไดหนีไฟเพื่อปะปนไปกับผู้คนที่กำลังวิ่งหนีด้วยความตกใจกันอยู่ซึ่งกอร์ดอนก็ได้พูดกับจอห์นไปว่าพวกเราโดนโกสหลอกเขาแล้วก่อนจะบอกให้จอห์นเนี่ยไปเจอกันที่สนามบินและทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันไปส่วนทางด้านเจคและเจสซี่เนี่ยก็ได้รีบกลับบ้านมาหาลิลลี่เพื่อที่จะได้หนีไปด้วยกันแต่พอมาถึงเจคก็พบว่าลิลลี่เนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่บนบาร์แล้วนะครับแถมเงินที่พวกเขาซ่อนไว้เนี่ยก็ได้หายไปอีกด้วยขณะที่ทั้งสองกำลังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตำรวจก็ได้มาที่บ้านของพวกเขาเจสซี่ที่เห็นว่าตำรวจมาเนี่ยก็ได้บอกเจคไปว่าเราต้องรีบหนีไปจากที่นี่แล้วซึ่งเจคเนี่ยก็ได้บอกให้เจสซี่หนีไปแต่เจสซี่มันก็ไม่ยอมทิ้งพี่นะครับและได้บอกไปว่าเขาไม่ยอมติดคุกหรอกและทั้งคู่เนี่ยก็ได้ยิงต่อสู้กับตำรวจแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็โดนตำรวจวิสามัญจนตายนะครับส่วนกอร์ดอนตอนนี้เขาก็กำลังกลับมาที่บ้านเขาก็ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เวลกำลังมาตรวจค้นบ้านของเขาอยู่แล้วเวลก็พบกับกระดาษที่จอดรถในสนามบินแวนไนท์พอกอร์ดอนมาถึงเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปนะครับเพราะเขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเวลที่ได้ยินเสียงคนเดินเนี่ยเขาก็เปิดประตูออกมาดูแต่เขาก็ไม่พบใครนะครับก่อนที่เขาจะถือปืนและมองไปรอบๆในบริเวณนั้นส่วนกอร์ดอนก็ได้รีบวิ่งลงมาที่ลานจอดรถเพื่อขับไปที่สนามบินแต่พอมาถึงนาโอมิพี่สาวของเขาเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างรถกอร์ดอนเนี่ยก็เลยพาพี่สาวของเขาขึ้นรถมาด้วยส่วนเวลที่ค้นห้องกอร์ดอนเสร็จเขาก็ได้เดินลงมาและพบว่าตอนนี้กอร์ดอนกำลังขับรถหนีไปเขาเลยรีบขับรถตามกอร์ดอนไปทันทีและขณะที่กอร์ดอนกำลังขับรถอยู่นั้นจอห์นก็ได้โทรมาบอกว่าบักโกสเนี่ยมันไม่ได้คิดแค่จะเอาเงินของมันในปี04หรอกแต่มันวางแผนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่จะเอาเงินทั้งหมดที่พวกเรามีพอได้ยินแบบนั้นทั้งคู่ก็เลยรีบซิ่งรถไปที่สนามบินทันทีเพราะว่าเงินของพวกเขาอยู่กับสกอตที่นั่นและตอนนี้สกอตนายหน้าที่ช่วยขนเงินให้พวกเขาเนี่ยก็มาถึงสนามบินเรียบร้อยแต่ว่าจู่ๆตอนนั้นโกสก็ได้โผล่มายิงสกอตและลูกน้องตายจนหมดก่อนที่โกสเนี่ยจะหิ้วกระเป๋าเงินลงมาจากเครื่องบินแต่ตอนนั้นกอร์ดอนก็ได้โผล่มาพอดีและทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเรื่องที่เกิดขึ้นมา5ปีที่แล้วและเวลที่ตามกอร์ดอนมาด้วยก็ได้บอกให้ทั้งคู่วางปืนลงแต่โกสมันก็ไม่ฟังนะครับและพวกเขาเนี่ยก็ได้เปิดฉากรัวกระสุนใส่กันทันทีจนเวลและกอร์ดอนล้มลงจากนั้นโกสมันก็ได้เดินไปหากอร์ดอนและพูดความแค้นในใจออกมาให้กอร์ดอนฟังก่อนที่จะเล็งปืนไปที่หัวของกอร์ดอนแต่ว่าตอนนั้นจอห์นก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะครับและยิงโกสไปจนตายก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้ามารีบช่วยกอร์ดอนต่อแต่สักพักจอห์นก็เหลือบไปเห็นเวลที่นอนเจ็บอยู่เขาเลยจะเดินเข้าไปยิงเวลต่อแต่ว่ากอร์ดอนก็ห้ามไว้นะครับจากนั้นจอห์นและกอร์ดอนเนี่ยก็ได้ขนกระเป๋าเงินและขับรถหนีกันไปส่วนเวลเขาก็ได้แจ้งไปยังหน่วยกู้ภัยว่าเขาถูกยิงและให้มาช่วยเขาที่สนามบินด้วยและหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้โดยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 6.2 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomato อีก 28% และหากในคลิปนี้ผมพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยและอยากให้เราปรับปรุงตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวพวกเราได้เลยนะครับและสุดท้ายหากใครที่ชื่นชอบผลงานการสปอยของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับซึ่งวันนี้พวกเราหวังว่าทุกคนจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ